กราบสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มอีสาน สาวอีสานป้าหาเห็ดคือเก่า เห็ดละโงกกำลังออกพี่น้องมื้อนี้ เห็ดละโงกกำลังออกครับ พายสาวอีสานมาหาเก็บเห็ดละโงก
แต่ว่าอยู่พี่ นี่ล่ะอ้าไปหูรถเฮา
เออ เนี่ยพี่น้องมาติดตาม ติดตามหนุ่มกับสาวอีสาน ครับ หาเห็ดมันๆครับพี่น้อง เอาปลาหาเห็ดละโงกเนาะเห็ดละโงกออกแล้วมาพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้ จักดอกมื้อนี้ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มในคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเด้อ อู้ย พ่อนอเฮ็ดอันนี้พี่น้อง เฮ็ดอันนี้กำลังเกิดนอ พ่อนี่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  พี่น้อง นี่ พี่น้องว่าเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดถึงโอ้ยงูเฮ็ดอันนั้นแห
พี่ เออกำลังเกิดนอพี่น้อง
ไม่หยัง
นี่ ดอกใหญ่เด้พี่น้อง
นี่หยังดอกขาว อืม
นี่
อืม นี่โม
ที่พี่น้องที่ล่ะเห็นบ่เนี่ย เห็ดเพิงพี่น้อง ดอกยาวอาลาดพี่น้องเลยเนี่ยเห็ดเพิงนกยุงเนาะ เห็ดเพิงเกียเห็ดเพิงนกยุงเพิ่นพออีกแล้วพออีกแล้วอุ้ยดอกงามครับพี่น้องเฮ้ย พี่ ยาวอาลาดพี่น้อง สองดอก นี่พออีกแล้วง่วงงามคูพี่น้องเฮ้ย ง่วงงามคูง่วงงามคู ยาวอาลาดเลยพี่น้อง พี่เกิดเป็นหมูเลยพี่น้อง เกิดเป็นหมูเป็นหมูเลย พี่ สามดอกพี่น้อง ได้สามดอกแล้วมามองนี่พี่น้องเฮ้ย โอ้ยเป็นดอกที่สี่พี่น้อง ดอกที่สี่นี่ดอกที่สี่พี่น้องนี่ นี่ดอกที่สี่นี่ นี่ดอกที่สี่พี่น้อง ดอกที่สี่เนาะ สี่ดอกเลยพี่น้อง หาอีกกันนะ คือหมานแถมมือนี่พี่น้อง สี่ดอกพี่น้อง นี่แหละพี่น้องขันพ่อกับพ่อเป็นหมูด้วยเห็ดอันนี้ นี่พี่น้องนี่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  พี่เห็นบ่พี่น้อง พ่อเป็นหมูเลย เห็ดอันนี้พ่อพ่อเป็นหมูพี่น้องเอ้ยอุ้ยดอกขาวเงาอาลาดอุ้ยดอกเหลืองสะดอก เหลืองอุ้ยหุย โอ้ยกล้องก็ได้ พี่พี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยเงาอาลาด
แถวนี้ นี่สิไปหาเบิ่งเขาถือกันมาต้องหาเบิ่งแถวนี้ล่ะหาเบิ่งคักก่อน
หึ
อืมงามคักเนาะ หาเบิ่ง มันกำลังเกิดคนเทียเต็มอยู่ไปหาสิหาแถวนี้
อืม
หาไปหา
เป็นจะหาดีครับพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดแดงมันกินได้บ่นี่
ป่าธรรมศาสตร์ บ่บ่เอาดอก ป่าเห็ดธรรมศาสตร์พี่น้องมีแต่ใบไม้ใบตอง ที่ละพี่น้องใบตองแห้งๆที่ละนี่ เห็ดเกิดดีๆเนาะแล้วล่ะ เห็ดเพิ่งใส่คนละมันแซ่บ
มันดอกนึงได้เที่ยวนั่นน่ะในป่า เจอแน่
เฮ้ย
อืมก็ต้องปลูกอยู่น่ะ
ใบตอง
นึกออกมั้ย
ปลาดอกไงครับพี่น้อง
เจอนะ
ดอกไงเลยนี่ นี่เพิ่งนี่มันแกงแซ่บเนาะอืม นี่ แกงแซ่บนะให้เพิ่งนี่
หามันไปผลไปกันถ้าจองไปป่านี่
หึ
ได้กินที่ต้องซื้อกัน
พี่
สองผลดอกต้นหนาวหน่อยนะ
พี่ บ่เคี่ยวไว้เด้เห็ดเพิ่งอันนี้พี่น้อง ไปตองปก แกงแซ่บแซ่บพี่น้องเห็ดเพิ่งอันนี้พี่อุ้ยดอกน้อยเต็มอยู่
ต้นหนาวมาเก็บไว้แล้วนะ
อืม สามดอกสี่ดอกเลยพี่น้องโอ้ยเพิ่นก็ตำกล้องกันละเอ้า พี่น้อง
ปาดตีมันทิ่ม
แซ่บเห็ดเพิ่งอันนี้ เห็ดกำลังออกพี่น้องมานอยู่มื้อนี้มานอยู่สายอีสานก็ได้ แต่ดอกงามพี่น้องเอ้ยเห็ด แต่ดอกงามดอกน้อยๆ ตอนซ้อนคัก บ่อยากกินข้าวข้าวสวยพี่น้อง กำลังหาเห็ดหมานเนาะ เดี๋ยวเขาอีกจักปลาครับพี่น้อง ฮะ
ไปขอต้นหนาก็ได้
แล้วเอาช่วงกระตากัน ส่วนพี่น้องกำลังหมาน
คนเรื่องนั้นมันแตกใหญ่ทั้งนั้น
ฮะ นี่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 
เออนี่ก็
เออพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยเนี่ย
เฮ็ดถึงนั่นแหละเนี่ย
อืมดอกแซ่บอยู่ดอกมันดอกนุ่มๆเนาะพี่น้องเห็ดผึ่งเหลือง
เฮ็ดผงหวาน
ผึ่งหวาน
นี่หมูได้แหละตะเกาเนี่ย
อืม
หาหมูกัน
นี่ ดอกนุ่มๆงามพี่น้องดอกซ้ำนี่ก็แกงแซ่บพี่น้อง
มันดอกเขามันเสียงได้แซ่
แมน ออกเป็นหมูพี่น้องแถวนี้คันออกออกเป็นหมูด้วยนี่ ฮัลโหลโอ้ สาวอีสานพ่อพี่น้อง เฮ็ดเพิงอันนี้
หากันที่หนูจะง้อยคุณเสียงรถแล่น
เขามาลงป่าแล้ว
เสียงรถแล่นพี่ สะอาดบ้านพี่รถหนทางพี่หันรถจอดจอดอยู่ที่สังกาเนาะ
สาวอีสาน
เฮ้ยเหนื่อย เสียงรถเห็นป่ะ ฟังเสียงรถเนี่ย
พ่อไทยบ้านเพิ่นเลยเพิ่นหมานบ่นุ่มกันนะ หลงป่าใช่ล่ะ
หมานบ่
ใส่เห็ดเจ้า โอ้เห็ดพี่น้องเห็ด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 ตัวดอกงามๆพี่น้อง เอาเอา
คุณหาคุณละ
สาวอีสานได้เห็นละโงกพี่น้อง ใส่กันนะสู้กันนะ สู้เบิ่งนะ โอ้พี่น้อง เห็ดละโงกสาวอีสานได้เห็ดละโงกพี่น้อง
หาไปข้างนั้นล่ะเชื่อนี้
ละโงกใหญ่เลย ดอกบักใหญ่พี่น้อง
หาเบิ่งหมู่กันน่ะไอ้หนุ่มหาทั้งเจ้ากันน่ะหมู่มัน ไปสิเบิ่งทั้งพี่
หัวมันวิ่งกิ่งเลยโอ้ยงามพี่น้องดอกนี่ ดอกนี่งามงาม มันวิ่งกิ่งเลย เออ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลือง เนี่ย หามันก็ไม่ล่มนี่กันนะเทียมมันมี
ไปทางคุณเลยเฮ็ดละโงกที่มาไปได้ เฮ็ดละโงกอยู่แถว
เอา
ละโงกอยู่แถวน่ะ
ตัดขาออกพี่น้องปาดขาออก มันยังบริปาดอีก ยุงก็หลายหลายพี่น้อง เขาปลามีแต่ยุงเลย พี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มกับสาวอีสานกับสิพากันกลับกันพี่น้องไป แต่เห็ดเตรียมกระตาแล้ว เออ หากินข้าวสวยกันพี่น้องไป อ่า เพิ่งเห็ดเห็ดสาวอีสานเพิ่น พี่น้อง เห็ด
ตา
เครื่องกระตาพี่น้องเนาะ นี่แต่เห็ดเป็นตะกินกันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเลี้ยงพริกแกง แซ่บๆพี่น้องพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่มา รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มให้คลิปใหม่ต่อไป เดี๋ยวมื้อหน้าจังว่าพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะ เก็บเห็ดคือเก่าแล้วไปจะเฝ้าเบื่อกันพี่น้อง สาวอีสานหาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องเนาะหนีโควิดเนาะ
เอาละพี่น้องเอ้ย
หากินข้าวก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพ้อกันหน่อยพี่น้อง
ได้เบิ่งเฮ็ด
ขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ